สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอไม่ได้มานำเสนอนะครับวันนี้จะนำสูตรพิเศษนะครับทั้งสามสูตร สามสูตรมานำเสนอให้ท่านที่สนใจนะครับที่จะนำไปใช้นะครับนำไปใช้ที่สนใจที่จะนำไปใช้ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับทั้งสามสูตรทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ท่านใดที่สนใจก็ลงทะเบียนได้นะครับลงทะเบียนได้ในที่นี้ก็หมายความว่าลงทะเบียนตรงที่ว่า ติดต่อมากับอาจารย์ได้นะครับตามหมายเลขโทรข้างล่างแล้วก็เบอร์เบอร์ไลน์ข้างล่างนะครับติดต่อมาก่อนต้องติดต่อมาก่อนให้ติดต่อกันให้ได้ก่อนนะครับค่อยค่อยโอนเงินนะอ่าเพราะว่าถ้าเกิดติดโอนเงินก่อนแล้วมาติดต่อกันไม่ได้มันก็ไม่มีที่ส่งคลิปไปใช่ไหมล่ะเพราะว่าคลิปของอาจารย์คลิปสามสูตรนี้จะไม่ลงใน YouTube มากันเถอะ จะส่งให้เฉพาะสมาชิก วี ไอ พี เท่านั้นนะครับคนที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ลงทะเบียนไว้กันเยอะแยะเลยนะครับเกือบเกือบอ่า เกือบเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบคนแล้วอ่าครับประมาณนี้นะครับลงทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆคนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับจะมีสูตรอะไรบ้างนะครับสูตรวิธีหาเลขเด่นสองตัวมาตัวบนล่างนะครับกับสูตร เน้นล่างสูตรล่างอย่างเดียวนะครับ หนึ่งสูตรแล้วก็วิธีจับคู่นะครับจับคู่เด่นเราหาเด่นมาได้แล้วเราก็มีวิธีจับคู่ใช่ไหมล่ะก็จะมีให้ทั้งสาม สามคลิปเลยนะครับคลิปแรกก็คือหาเด่นล่างนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือเด่นบนล่างนะครับอันที่สามก็คือวิธีจับคู่นะครับจับคู่กันเราได้เด่นมาแล้วเราก็จับคู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะบอกวิธีการวิธีอะไรวิธีประยุกต์วิธีนำไปใช้วิธีอะไรได้หมดทั้งนั้นนะครับส่วนท่านใดที่โอนเงินมาแล้วก็แจ้งได้ที่ ไลน์นะครับที่เบอร์โทรนะครับ เอาเอา จดไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดใครใครดูดูดูไม่นั้นนะครับ นะครับ เอาเบอร์โทรไปศูนย์ เก้า ห้า อยู่ข้างล่างนี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม สี่ สอง เจ็ด เก้าเบอร์โทรนะครับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนี่แหละแอดมาได้เลยนะครับประมาณนี้นะใครที่สนใจนะครับจะ โอนเงินมาปุ๊บแล้วก็จะส่งคลิปให้ทันทีเลยนะครับก่อนที่หวยรัฐบาลงวดนี้จะออกนะครับประมาณนี้นะอ่าก็จะแถมอ่าในในคลิปในอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อยๆว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจตลอดมานะครับเมื่อคืนนี้มีอยู่ท่านหนึ่งโทรศัพท์มาหาอาจารย์มาสมัครนั่นแหละอ่า บอกว่าเป็นสมาชิกมาสองปีแล้ว <laughs> สอง สองปีก็พอได้กินได้อยากว่างั้นพอค่ากับข้าวค่าอาหารค่าอะไรต่างๆนานาประมาณนี้นะครับก็เลยก็อยากจะอุดหนุนอยากจะอุดหนุนอาจารย์อยากจะสนับสนุนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยความจริงเราก็ไปดูในคลิปในอะไรก็ได้แต่ว่า สาเหตุที่อาจารย์เอาคลิปครั้งนี้มาให้บูชามาให้นำไปใช้เองก็เพราะว่าหนึ่งเผื่ออาจารย์ไม่อยู่ธุระ ลงคลิปไม่ได้นะครับหยุดหลายวันไปเที่ยว ไปดูงานไปอะไรพวกนี้นะครับก็คือไม่ได้ลงคลิปบางอันเถอะก็จะได้เอาความรู้พวกนี้มาคำนวณเองคิดเองพอไปได้ก่อนประมาณนี้นะครับสองเน็ตหลุดอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรแล้วก็ เน็ตมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะลงคลิปได้ก็จะหายกันไปสาม โดนปิดช่อง <laughs> อันนี้ใหญ่เลยโดนปิดช่อง ก็จะได้คำนวณเองอะไรเองได้เองทั้งหมดนะครับอาจารย์จะโดนปิดช่องกี่กี่วันกี่อะไรก็แล้วแต่หรืออันดับสุดท้ายก็คือ การที่ไม่ได้มาอีกเลยนะครับ หนึ่งการที่ไม่ได้มาอีกเลยก็คือหนึ่งเกษียณละ สองเกิดอุบัติเหตุตามองไม่เห็นหรือมือใช้งานไม่ได้สาม อันสุดท้ายก็คือหยุดหายใจนี่แหละ สำคัญที่สุด ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ถือนะเรื่องพวกนี้นะก็คือเรามีวิธีป้องกันได้อ่าประมาณนี้เรามีวิชาความรู้มีอะไรๆเราจะก็อยากจะกระจายให้สมาชิกเก็บไว้นะครับอืมไว้คำนวณเล่นๆให้คำนวณแก้ อัลไซเมอร์อะไรเงี้ยพวกนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องสมองเราจะได้ไม่ต้องว่างเปล่านะครับเราก็สามารถที่จะบูชา จากอาจารย์ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับบางท่านก็โอนมาสองร้อยนั่นแหละ แต่บางท่านก็ถือเคล็ดลับเก้าสิบเก้าเป็นหลักนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะใส่หมายเลขโทรกับเบอร์ไลน์ใต้คลิปนี้นะอ่าประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สมัครแล้วจะส่งให้ทันทีเลยนะครับใครที่ไม่เข้าใจนะไม่ที่ไม่เข้าใจก็สามารถโทรศัพท์มาถามได้และฝากข่าวอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมาชิก วี ไอ พี ที่สมัครกับช่อง YouTube นะ อืมฝากฝากบอกไว้ว่าให้กดติดตามไว้ทุกๆคนนะเพราะว่าอาจารย์ลงคลิปอะไรมันจะได้ไปหาแต่ละคนก่อนเลยนะมันจะไปหาเราก่อนนะเพราะว่าเราสมัครทางช่อง YouTube เดือนละร้อยกับเดือนละห้าสิบบาทนะใครที่สมัครทางนู้นนะงั้นเถอะมันก็จะไปหาก่อนเลยเวลาเวลาเรานั้นเพราะฉะนั้นเราต้องกดติดตามไว้เท่านั้นถ้าเกิดไม่กดติดตามมันจะไม่ไปหาเรานะประมาณนี้มันจะหาเรายากนะประมาณนี้นะครับสำหรับสมาชิก วี ไอ พี นะอ่าก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับว่า หรือ สมัครติดต่อมาหาอาจารย์ก็ได้สำหรับสมาชิก วี ไอ พี ที่สมัครทางช่อง YouTube นะอาจารย์ก็จะส่งให้ฟรีนะครับประมาณนี้นะเพราะว่าเขาสมัครมากันมาตั้งห้าปีหกปีก็มีแล้วนะครับประมาณนี้เป็นการอภินันทนาการนะครับแล้วกันนะครับเพราะว่า บางทีอาจารย์ ติดขัดนะไม่ได้อยู่ไม่ได้ลงประมาณนี้แหละก็จะได้คำนวณเองได้นะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ